Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วก็แฟนเก่านะคะ ตอนนี้เราจะไม่ได้มาแค่เฟสแบบรักสามเศร้าแค่แฟนเก่านะตอนนี้จะเป็นเรื่องของเนื้อคู่แล้วนะ <laughs> นะคะ แต่ว่าเน้นๆเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารักสามเศร้านะคะ แล้วก็แฟนเก่าเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมาให้เห็นหน้ากันตลอดนะคะ เพราะว่าไม่รู้อะก็อยากโชว์หน้า <laughs> หยอกหยอกนะคะ ก็คือก็มาถ่ายแบบเห็นหน้าเห็นตาดีกว่านะคะ ดีกว่าเนาะ ก็ดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะ ส่วนเดี๋ยวเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเวิร์กช็อปรุ่นที่2นะ ใครที่อยากอ่านไพ่เป็นนะคะ อาจารย์การันตีเลยจากรุ่นแรกที่เราเปิดมานะคะ มันมีออนไลน์ด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้สะดวกเจอนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสอาจารย์อยากจะให้มาเจอกันดีกว่า เพราะว่าเท่าที่ดูจากรุ่นแรกนะคะ มีการเสยผมเยอะนิดนึง อ่ะ ไม่เสยแล้ว <laughs> เท่าที่ดูจากรุ่นแรกนะคะ คือแบบโคตรปังอะโคตรปังจริงๆ แบบอาจารย์แบบภูมิใจในนักเรียนรุ่นแรกมากจริงๆนะ เป็นลูกศิษย์ที่ตั้งใจแล้วก็ผลงานประจักษ์จริงๆว่า โอ้โห ตอนนี้คือมีรายได้ดีมากๆนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเริ่มลงเรียนได้เลยก่อนเต็มนะคะ ก็ลงเรียนกันได้นะคะ ส่วนใครที่อยากเรียนออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะ อาจารย์บอกเลยอาจารย์สอนละเอียดยิบนะคะ ยิบจริงๆนะ แล้วก็อาจารย์เป็นอันดับต้นๆนะคะ ในเมืองไทยที่ค่าตัวสูง ดังนั้นใครที่ได้เทคนิคที่อาจารย์ไม่กักเลยนะ ก็อัพค่าตัวได้เรื่อยๆจริงๆ เพราะว่าถ้าเราเก่งเราเจ๋งจริงๆในวงการนี้เนี่ย ยังไงเราก็ไปต่อได้ยาวๆ เราก็ต่อยอดได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่ผูกจิตผูกรักนะคะ ในเดือนนี้ อาจารย์จะแถมคลาสจิตวิทยาให้นะคะ ตอนนี้อาจารย์เปิดสอนคลาสจิตวิทยา 1 ธันวาคมนะคะ ชื่อคลาสว่า ขอดูก่อน อ่ะ ผูกจิตนะคะ ผูกจิตนะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงในชุมชนของเรานะคะ เป็นการดึงแฟนเก่ากลับมาคบนะคะ ใครที่อยากลงคลาสนี้นะ ราคาเต็มนะคะ 9,999 บาทนะคะ ลงตอนนี้ เหลือ 999 บาทนะคะ เป็นเทคนิคในการดึงแฟนเก่ากลับมา ทำให้แฟนเก่าอยากกลับมา อยากมาง้อเรา อยากขอคืนดีนะคะ อยากเป็นคนดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ขาดคุณไม่ได้ ใครที่อยากให้แฟนเก่ากลับมานะ บอกเลยห้ามพลาดคลาสนี้เลยนะคะ ก็ลงเรียนได้ ส่วนใครที่งบไม่สูงพอที่จะผูกจิตผูกรัก แนะนำเป็นเครื่องรางได้ อันนี้เป็นเครื่องสำอางแบบแบรนด์นะคะ ทำแบรนด์เป็นแบรนด์ของอาจารย์เองนะ ไม่ใช่เครื่องสำอางกะโหลกกะลานะคะ ใช้บำรุงได้จริง ใช้ดีจริงๆ ผู้ชายก็ใช้ได้ เพราะว่าลิปของเราเนี่ยไม่มีสี เดี๋ยวในอนาคตอาจารย์จะออกสีขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วอันเนี้ยก็คือผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะทำเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ให้ทุกคนได้ใช้ แป้งฝุ่นไม่มีสี ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะแขวนเพนดูลัมให้ด้วย ใครที่สนใจอยากบูชาน้องหิน เสริมความรักการงานการเงินโชคลาภหรืออะไรก็ตามแต่แล้วดูดวงได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะแขวนเพนดูลัมให้นะ แรนดอมคลิปนี้เป็นข้อความนะคะของคนคนนั้นที่เป็นความในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกเราคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะ โอเค ถ้าอาจารย์สวยก็ชมมาได้นะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น คิดถึงทุกคนเลย คิดถึงทุกคนจริงๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาให้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะ คิดถึงจริงๆนะคะ ก็ ไว้มีโอกาสเราคงจะได้เจอกันตัวเป็นๆนะ ในวันสัมมนาวันใดวันหนึ่งนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ความในใจของคนคนนั้นที่เขาไม่เคยบอกเราแล้วเขาอยากจะบอกเราคืออะไรคะ มา ว้าว Two of Cups The Tower ความสัมพันธ์ต้องจบกันแบบกระทันหันใช่ไหม เอาเป็น dialogue คำพูดนะ The Moon เธอ เราเห็นความดีในตัวเธอนะ เธอ เราเห็นความดีในตัวเธอนะ เราเครียดมาก ยิ่งเธอดีกับเราเท่าไหร่ ยิ่งเธอดีกับเราเท่าไหร่ เราก็ยิ่ง รู้สึก เครียด เธอรู้ไหม ความดีของเธอทุกอย่างที่เธอทำให้เรา เธอไม่ต้องกังวลนะ เราเห็นมันทั้งหมด เราเห็นทุกอย่าง everything ที่เธอดีกับเรา เราเห็นทุกอย่าง แต่เราให้ความถูกต้อง เราให้ความแฟร์ เราให้ความยุติธรรมกับเธอไม่ได้จริงๆ ณ วันนี้ที่เราเลือก ที่จะข่มใจตัวเอง ณ วันนี้ที่เราเลือกที่จะไม่ทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ ที่เราเลือกที่จะปิดบัง เก็บซ่อน เก็บงำเอาไว้ เพราะว่า เราให้ความถูกต้อง ให้ความยุติธรรมกับเธอไม่ได้จริงๆ เราทำได้มากที่สุดเลยนะ ก็คือ เป็นเพื่อนกัน นี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้ว เธอรู้ไหมว่า เราพยายามทำตัวแบบ ให้ไม่ว่างอะ พยายามทำตัวแบบ ให้เรามีงานทำอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะไม่ได้นึกถึงเรื่องของเธอ เพราะทุกครั้งที่แบบ พอเราว่างเมื่อไหร่ใช่ป่ะ เราจะคิดถึงเรื่องของเธอขึ้นมาทันทีเลยอะ เราคิดถึง ช่วงเวลาที่เรามีความสุขกับเธอนะ ทุกครั้งที่คิดถึง ช่วงเวลาที่มีความสุขของเราสองคน เราก็นึกถึง เรื่องราวที่เราสองคนน่ะมีปัญหากัน แล้วมันทำให้เราอะรู้สึกเจ็บปวด เธอรู้ปะ เราไม่เคยแบบเอาเธอออกจากหัวหรือได้เลยอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้มันคืออะไร เราคิดถึงเธอทีไรเราก็รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง ถามว่าเราเสียดายไหมใช่เราเสียดาย เราเครียดทุกครั้งเลยอะที่นึกถึงเรื่องของเธออะ เราอยากคุยอยากพูดตรงๆอยากเคลียร์ความรู้สึกของเธอแต่เราก็ไม่กล้า เราต้องพยายามอยู่กับความเป็นจริงเราต้องพยายามที่จะแบบ ทำตัวล้านลาทำตัวว่าเราอะมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แท้ที่จริงแล้วเราไม่ได้มีความสุขเลยเว้ย เก็ตปะ เราไม่ได้มีความสุขเลย ในความสัมพันธ์นี้ เราเครียดมากจริงๆนะเธอ เราเครียดมากจริงๆ Five of Wands เราทะเลาะกับตัวเองเราตีกับตัวเองในหัว ตลอดว่า หนทางที่เราเลือกเส้นทางที่เราเลือกเดิน เรามีความสุขแล้วจริงๆหรอ การที่เราไม่ได้มีเธอในสถานะ ที่เป็นคนรัก หรือเป็นแฟนกันเหมือนเดิมแล้ว หรือการที่เราเลือกที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเธอ การที่เราปฏิเสธเธอออกไป มันมีความสุขแล้วจริงๆใช่ไหมมันคือสิ่งที่เราต้องการแล้วจริงๆใช่หรือเปล่า เราคิดมาดีแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตัดสินใจ สิ่งที่เราแสดงออกกับเธอ มันคือความสุขของเรามันคือความต้องการของเรามันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราจริงๆแล้วหรือเปล่า เราทะเลาะกับตัวเองทุกวัน เรื่องของเธออะ แล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับเวรกรรมยังไงก็ไม่รู้อะ เราเหนื่อยมาก กับการต้องสู้รบปรบมือ กับความห่างไกลครั้งนี้ยิ่งห่างไกลเราก็ยิ่งรู้สึก ถึงความเจ็บปวด เชื่อไหมว่าต่อให้เราเจอใครสักกี่คนหนึ่งเราก็ ไม่ได้รู้สึกได้เท่าเธอนะ อันนี้เราต้องยอมรับเลย เราเครียดอะเราบอกตรงๆเราคิดถึงเธอทีไรเราเครียดทุกทีเลย เราเครียดตรงที่ว่า เราให้ความแฟร์ความยุติธรรมเราให้ความชัดเจนกับเธอไม่ได้ สิ่งที่มันดีที่สุดหรือว่าคือที่เราตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมาในวันนั้นอะ คือเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันอะดีที่สุดแล้ว มันคือสถานะที่เหมาะสมและก็แฟร์ที่สุดแล้วสำหรับเราสองคน เราคิดว่าสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตัดสินใจมันคือสิ่งที่แฟร์สำหรับตัวเธอแล้ว เราเลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วเราเลยเลือกที่จะทำแบบนั้น ก็คืออาจารย์ก้มเก็บไพ่ที่ตกเมื่อกี้ แต่ถามว่าเรามีความสุขไหมไม่มี เราไม่ได้มีความสุขนะกับสิ่งที่เราเลือกแต่เราแค่เลือกความแฟร์ความยุติธรรมกับเธอที่สุดแล้วเราแค่เลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราณเวลานี้ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาดูความในใจหรือความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อเรา ความรู้สึกจริงๆเหรอ เราลืมเธอไม่ได้เราอยากเริ่มต้นใหม่เว้ย อันนี้คือความรู้สึกเราจริงๆเลย เราลืมเธอไม่ได้เราอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอ เรานอนไม่หลับเราเครียดเราเสียดายเธอเราแบบ ก็อย่างที่เราบอกเธอนั่นแหละว่าเราจำเป็นจะต้องแบบ ทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้เพื่อที่เราจะได้ลืม ว่าเราแบบคิดถึงเธอนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องพยายามแบบทำตัวให้วุ่นวายทำชีวิตให้ดูมีอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอาเวลาแบบมานั่งคิดมานั่งนึกมานั่งโฟกัสในเรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ย Ace of Swords ก็ใช่แหละ เราไม่ได้ลืมเธอได้เลยแหละ เราก็รู้ตัวเราดีอะ ตอนนี้สิ่งที่เรามุ่งมั่นคือการประสบความสำเร็จในชีวิต เอาจริงเราไม่อยากรับความจริงเลยเว้ยว่าเราลืมเธอไม่ได้ เราไม่อยากยอมรับความจริงเลย ว่า เธอคือคนที่อยู่ในใจเราตลอดติดตราตรึงใจเราตลอดเวลา ที่เรา ว่างเมื่อไหร่เราต้องคิดถึงเธอเมื่อนั้นน่ะ เราไม่อยากยอมรับความจริงข้อนี้เลยเว้ยเธอรู้ปะ Hierophant Two of Cups เราคงไม่สามารถที่จะแบบหาใครได้ดีเท่าเธออีกแล้วอะเราคงหาใครที่แบบเข้าอกเข้าใจหรือว่า อยู่เคียงข้างเราพร้อมที่จะดีกับเราได้เท่านี้อย่างที่เราพูดไปไงว่ายิ่งเธอทำดีกับเราเท่าไหร่เรายิ่งเจ็บปวดอะ เธอก็ดีดีดีเกิน ดีเกินอะ ดีจนเรารู้สึกว่า หรือว่าเธอถูกสร้างมาเพื่อเป็นของของเราอะ เธอจะเข้าอกเข้าใจอะไรเราขนาดนั้นอะ ในขณะที่คนบนโลกใบเนี้ยไม่เคยมีใครเข้าใจเราเลย ไม่เคยมีใครเข้าถึงใจเราได้เลยไม่เคยมีใครแบบ ที่จะเอาชนะใจเราได้เลยแต่เธอกลับทำได้ เราไม่เข้าใจ ไพ่เป็นอะไรชอบตก บทสรุปเลยนะ ถ้าอยากจะสรุปอะไรคะ ก็เราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราสองคนน่ะ อาจจะเป็นได้มากแค่นี้แหละ ก็คือ ไม่มีสถานะต่อกันไหนดีที่สุดแล้ว แต่เอาตรงๆนะถามว่า เราอยากให้เรื่องของเราอ่ะเป็นอย่างนี้ไหมเราก็ไม่ได้อยากให้เรื่องของเราเป็นแบบนี้เราก็อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนน่ะมันเป็นจริงไปได้แต่ในเมื่อแบบ เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราคิดมาเสมอเรารู้สึกว่าการเจ็บแต่จบมันจะจบเว้ยแต่มันไม่จบไง เราไม่รู้เราคิดอยู่ทุกวันว่าเราจะเริ่มต้นใหม่กับเธอยังไงดีแต่ว่า ตอนนี้มันทำไม่ได้ไง สถานะของเราสองคนมันชัดเจนไม่ได้ ดังนั้น เราต้องอยู่กับความเป็นจริงไปก่อน ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง เข้าใจที่เราพูดใช่ปะ เราสองคนก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับมันไปก่อนแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเราสองคนมีโอกาส เราคงได้กลับมา เราคงได้กลับเข้ามาแบบเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้ เราคงต้องอยู่กับความเป็นจริงไปก่อน เรายังทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ มาดูโรแมนต์ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก Worth waiting for stay optimistic about your love life release your ex คุณกับเขาอะทั้งคู่เลยนะ ไม่เคยลืมกันได้เลย คุณต้องรักตัวเองก่อน แล้วก็มองในแง่ดีอะ คือ บางครั้งอะความรักที่มันจำเป็นจะต้องจบลงไปอะค่ะ อันนี้คือในเซนส์ของมี่นะ คือมันก็ยังดีกว่าอยู่ด้วยกันและทำร้ายจิตใจกัน บางทีจบกันไปทั้งที่ยังรักมันก็ยังดีกว่าอยู่กันไปแล้วทำร้ายจิตใจต่อกันทำให้กันและกันเสียใจอะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ Worth waiting for นะคะ รออะไร Calling of your soulmate สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณอธิษฐาน It's safe for you to love วิรู้สึกว่า เดี๋ยวคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณที่คุณอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ไม่รู้คุณขอคนเก่าหรือคุณขอคนใหม่หรือใครก็ตามแต่เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนคนนั้นนะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา เดี๋ยวตั้งคำถามไว้นะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะแขว่งเพนดูลัมให้นะคะ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจนะคะ แล้วก็ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจอันสุดท้าย ฉันกลัวจะเสียเธอไปจริงๆ มาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ ตั้งคำถามได้เลย เดี๋ยวบาร์บี้จะแขว่งเพนดูลัมให้ ลัคนาราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ตั้ง ไอ้นี่ได้เลยนะจ๊ะ เพนดูลัมจ๋าอ่ะ ถ้าใช่หมุน ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ ใครที่อยากได้เพนดูลัมปลุกเสกเลิศๆนะคะ จากอาจารย์บาร์บี้นะคะ ก็ บูชาไปได้เลยค่ะ แล้วแต่สีที่เราอยากได้นะคะ มีทั้งความรักการงานการเงินโชคลาภ การนอนหลับช่วยดึงดูดพลังงานลบๆ มีเยอะมากค่ะทุกคนลอง บูชากันไปได้นะคะ คำตอบคือใช่นะคะ นี่น้องแขว่งเองนะบาร์บี้ไม่ได้แขว่งนะทุกคนนะ โอเคเราไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ